ค่ะวันนี้วันที่ 12 เดือน กุมภาพันธ์นะคะนี่ค่ะลิงค่ะ ลิงค่ะวิ่งขึ้น วิ่งมาจาก ทางหัวหินนะคะทางตลาดที่เขาเที่ยวกัน แล้วกำลังกลับบ้านค่ะ โหเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ เรามาจากบ้านสวนทรงรักนะคะเรามาเที่ยวหัวหินค่ะ ไปหมดแล้วขึ้นข้างบนแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะขึ้นไปข้างบนนู้นค่ะเขาเดิน ขึ้นไปค่ะ ว้าวสุดยอดค่ะ <laughs> ที่นี่ โบชิค่ะ หมามันเห็นลิงมันจะกินลิงแล้วค่ะแอนนี่ค่ะคุณสามีบ้านสวนทรงรัก holiday นะคะ
Holiday
บ้านสวนทรงรักมา holiday อยู่ที่หัวหินค่ะ
หยุดทำงาน
หยุดทำงานค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
หยุดทำงานกี่วันคะ คุณโมนามู explain
Nothing to explain.
หยุดกี่วันคะ one week
หยุด9 วันครับ
อ๋อ10 วัน
9 วัน
โอเคค่ะ ว้าว อากาศดีค่ะ แต่ร้อนมากมาก สู้บ้านสวนทรงรักไม่ได้ค่ะบ้านสวนอากาศดี นี่ค่ะทะเลหัวหินนะคะ นี่ค่ะลิงเต็มเลยค่ะ เมื่อกี้เยอะมากค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะเขาขึ้นข้างบนแล้ว
คาเมรา เราสวยกว่า
นี่ค่ะโอเค
คุณภรรยา
ขอบคุณค่ะ
คุณครับสวัสดีครับ แม่
อะไรนะคะ
เปิดคาเมราคุณรับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บาย
บาย
สวัสดีค่ะนิ่งบ๊ายบาย บ๊ายบาย